เนื่องจากว่าคลิปที่แล้วผมพูด combo ผิดไปอันนึง แต่ว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มาก เพราะงั้นผมก็เลยถ่ายแก้ใหม่ละกัน <laughs> นะครับ กับรีวิวและ Basic Combo ของ V Trial Deck หมายเลข1 Royal Paladin นะครับ อันนี้ก็แก้ใหม่อีกที <laughs> โอเค ก็จะเริ่มจากตัว Butter Blade ก่อนนะครับ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วถ้าขึ้นมือมา เป็นไปได้ใน deck ในอันนี้ก็จะ ride เป็น Butter Blade ก่อน นะครับ เพราะว่า skill ของ Unfed มันก็จะเล่นกับ Butter Blade ใน soul ได้ด้วย เพราะงั้นการที่ ride เป็น Butter Blade ก่อนจะค่อนข้างโอเคกว่านะครับ ในส่วนของพวกรีวิวเกี่ยวกับ skill คงจะไม่พูดถึงเยอะ เพราะว่าช่องอื่น คงจะพูดถึงกันไปหมดแล้วนะครับ เพราะว่าเขาก็แกะกล่องอะไรกันแล้ว ช่องนี้ทำอะไรช้ากว่าชาวบ้านเขาเสมอ แต่ต้องมานั่งแก้อีก เพราะคราวก่อนดันดูเทคผิดไปนิดนึง แต่ค่อนข้างเป็นเรื่องใหญ่เลย โอเค สำหรับตัวของ Butter Blade นะครับมันจะมี2 skill คือเมื่อลง rear blast เมื่อลง van หรือ rear blast 1 soul 1แล้วยิงแถวหน้าคู่แข่ง1ใบ กับอีก skill คือถ้าเรามีเกรด4ถ้าเรามี rear guard 4ใบหรือมากกว่า จะบวก cri ซึ่งไอที่อยากจะใช้จริงๆ โดยส่วนใหญ่เวลาเล่นคือ ride ลง van เสร็จอยากจะได้ cri แต่ปัญหาคือภายในการเล่นแบบ standard นะตอนนี้ตัวเริ่ม ใหม่ในกล่อง ที่เล่นได้ตอนนี้เนี่ยสำหรับ standard มันจะมีแค่ตัวเริ่มที่ ride ทับแล้วจั่วเท่านั้น เพราะฉะนั้นเวลาเล่นมันจะไม่มี rear guard ยืนอยู่ตรงนี้ฟรี1ตัวไม่เหมือนกับทุกครั้งที่เล่นอย่างที่ผ่านมาแล้วก็ไม่เหมือนกับในส่วนของพรีเมียมที่จะเปลี่ยนตัวเริ่มเป็นใบ อื่นที่มี Tech Forerunner ได้นะครับ ดังนั้นส่วนใหญ่แล้วเวลาเรายืนมักจะยืนโดยที่มี rear guard boost แค่ใบเดียวซะส่วนใหญ่หรืออาจจะมี rear guard ช่วยตีอีกสักตัวหนึ่งอย่างนี้ แต่มันบอร์ดมันจะไม่ค่อยเต็มขณะที่ skill ของตัว Butter Blade เนี่ยขอ rear guard 4ใบ หรือมากกว่าเพื่อที่จะเอา cri ฉะนั้น มันจึงจำเป็นต้องใช้ตัวช่วยที่จะช่วยในการแห่เพิ่มเติม เพราะว่าก็มีหลายครั้งที่ มือแรกมันไม่ได้ดีมากเท่าไหร่ เพราะว่ามีแต่ trigger มี trigger ซะเยอะ มีแค่พอ ride 1 2 3 แค่นั้น ไม่มีตัวช่วยลงมาตีอย่างนี้มันก็จะเล่นลำบากบางทีแบบ การที่ต้องลง trigger ไปฝืนแห่ เพื่อที่จะเอา text ของ Butter Blade มันก็ดูเป็นการลงทุนที่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ นะครับ ฉะนั้นตัวที่จะช่วยในนี้ก็จะเป็นอันเลนตัวนี้ เพราะอันเลนมีเทคบอกว่าเมื่อลง rear จ่าย counter blast 1ขอลากมือ1ใบลงมา เป็นอะไรก็ได้ในมือลากลงมา แล้วอันเลนพลังบวก 3,000 จากนั้นได้จั่ว ซึ่งไอการที่ได้จั่วนี่แหละบางทีเราอาจจะได้ใบจั่วจั่วขึ้นมาอาจจะเป็นใบที่เป็นตัวตี หรือเป็นตัวเล่นอะไรอย่างนี้ก็ได้ อย่างเช่นอาจจะเป็นนกอย่างนี้ นะครับ หรืออาจจะเป็นไอสองตัวนี้ก็ได้ ซึ่งเอาเฮ้ยไม่ได้ดิ เพราะว่า van เป็นเกรด3ยัง <laughs> ลงเกรด van เป็นเกรด2ยังลงเกรด3ไม่ได้ เพราะงั้นก็อาจจะจั่วได้ตัวเล่นตัวอื่นอาจจะเป็นกาลาตินอีกใบบัตเตอร์เบดอีกใบ เป็นจานรอนหรือเป็นตัวอื่นอะไรอย่างนี้ก็ลงมา ยอมเสียมือลงมาเพิ่มอีกนิดนึงอ่ะก็จะแห่ ก็จะมี rear guard 4ใบ แล้วจะใช้เทคของบัตเตอร์เบดได้ คือบวก cri นั่นเอง ซึ่งแต่ว่าถ้าแค่บัตเตอร์เบดบวก cri อย่างเดียว แต่ถ้าพลังโจมตีมันไม่สูงพอ มันก็จะเรียก การ์ดจากมือฝั่งตรงข้ามในแค่ใบเดียว ซึ่งก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ถ้าจะพยายามแห่อย่างนี้ เพราะฉะนั้น ก็เลยควรจะต้องมีตัวช่วยเพิ่มซึ่งจริงๆเกรด1 3ใบที่มีมาในกล่องของ Type Deck มันก็เป็นตัวที่ช่วยให้ Blaster Blade เล่นได้ทั้งนั้นแหละยกเว้นไอ้นี่เพราะว่าไอ้ตัวนี้ไม่ควรจะเอาไป boost นะครับ text ไอ Auspice Falcon บอกว่า tap แล้ว counter blast 1 rear guard 2ใบพลังบวก 5,000 จนจบ turn ก็คือมันก็จะ tap แล้วโยน 2 ตัวนี้ หรือโยนอย่างนี้ก็ได้ นะครับ คือโยนตัว boost หลัง van ให้มัน boost แรงขึ้นนิดนึงอย่างนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ support กับ Blaster Blade ก็คือ วิงกัม วิงกัมบอกว่า ใน turn ของเรา Blaster Blade ที่อยู่แถวเดียวกับ unit นี้พลังบวก 5,000 นะครับ ก็คือถ้ามันยืนเฉยๆอย่างนี้ Blaster Blade ก็จะบวก 5,000 แต่ว่าถ้าเกิดมันยืนอย่างเงี้ยไม่บวก เพราะมันอยู่คนละแถวกันเห็นไหมฮะ ฉะนั้นถ้าจะวางวิงกันมันก็จะต้องวางต่อแถวกับ Blaster Blade อย่างนี้ ซึ่งถ้าเกิดคุณเอา Blaster Blade เป็น van ก็ต้องลงวิงกันอย่างนี้ หรือตัวอันเลนที่ลงมาพลังบวก 3,000 8บวก3เป็น 11 11บวก10 เป็น 21 ซึ่งในตอนที่ทั้งสองฝ่ายต่างยืนกันเป็นเกรด 1 หรือ 2 ส่วนใหญ่พลังมันก็จะอยู่ที่ประมาณ10,000เพราะฉะนั้นตี 21 มันยังขอกาบ 15,000เลยก็คือขอ critical trigger ใบหนึ่งเพราะ critical trigger ตอนนี้มันการ์ด 15,000ละ ก็ขอคีใบหนึ่งแต่ก็ยังมีสิทธิ์ตีเข้าอยู่เพราะว่าเดี๋ยวนี้ได้กันลูกละหมื่นแล้วนั่นเอง ก็เป็นตัวเลือกที่ดีหรือไม่อย่างนั้นก็ อาจจะต่อด้วยวิงกันอย่างนี้ 18บวก5เป็น 23 บวกกับเทคนกอีกทีหนึ่ง23 เป็น 28 อันนี้ก็แทบจะตีคีเข้าชัวร์ๆเลย แต่ว่ามันจะค่อนข้างใช้ counter blast เยอะเพราะใช้ทั้ง ถ้าเกิดคุณใช้ทั้ง text ของอันเลนทั้ง text ของออสปีด คุณก็จะเปลือง counter blast ไปละ 2 นั่นเอง ก็เป็นการลงทุนที่ค่อนข้างเยอะไปหน่อย นะครับ อันนี้ก็เลือกดูแต่ว่ามันก็จะเล่นต่อพลังกันประมาณนี้ ทีนี้ พอขึ้นเกรด 3 ก็จะเป็นตัวบอสแล้วก็คือตัว Unfed Early นั่นเอง ซึ่ง text ของ Unfed Early บอกว่าเมื่อลง van จ่าย counter blast 1 call Blaster Blade 1ใบจากใน soul หรือในมือลงช่อง rear guard แล้ว Blaster Blade ใบนั้นพลังบวกหมื่น เสร็จแล้วพอเรา ride เป็น Unfed ก็จะได้ Gift Force ใบหนึ่งด้วย ยัดลงไปอย่างนี้ นะครับซึ่งจริงๆ Gift Force เนี่ยคุณจะยัดตรงไหนก็ได้ระหว่างช่อง rear หรือช่อง van ขึ้นอยู่กับว่าคุณอยากให้ตัวไหนตีแรงนั่นเอง แล้วก็ force gift marker แบบนี้ force เวลามันแปะช่อง rear ช่อง circle มันก็จะอยู่อย่างนั้นแม้ว่าจะไม่มี unit อยู่บนช่อง circle นั้นแล้ว นั่นเอง เสร็จแล้ว มันจะบอกว่า ถ้าเข้า turn เรา unit ที่อยู่บนช่อง force พลังบวกหมื่น นั่นเองก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะยัดข้างไหนนั่นแหละคุณจะยัด van ก็ได้ยัด rear ก็ได้ เอาที่สบายใจ นะครับแล้วก็กลับมาที่ text ของ Unfed Early อีกทีหนึ่ง หลังจากเรียก Blaster Blade ออกมาชี้พลังบวกหมื่นแล้ว เราจะได้จั่วใบหนึ่งด้วยนั่นเองนี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงควรจะ ride เป็น Blaster Blade ก่อน เพราะว่าถ้าเรียก Blaster Blade ออกมาจาก soul มันคือได้มือเราเพิ่มใบหนึ่งนั่นแหละ เพราะว่าเราใช้รีไซเคิลของจากใน soul ออกมา นั่นเอง ถ้าเกิดเราลากมือลงมามันก็จะไม่ต่างกับอันเลนเท่าไหร่ ก็ลากมือลงมา แล้วก็จั่วหนึ่ง บวกพลัง แต่ในกรณีของ Blaster Blade นี่มันในกรณีของ Unfed Early มันเรียกแต่ Blaster Blade เนี่ยมันไม่เหมือนอันเลนอันเลนแม่งเรียกอะไรก็ได้ เพราะงั้นอันนี้มันก็จะลำบากขึ้นอีกนิด ทีนี้ถ้าเกิด ทีนี้มันก็ที่เหลือมันก็เป็นแค่เรื่องของการต่อพลังละสำหรับในรอยัลตอนนี้เนี่ยตัวที่จะใช้ต่อพลังมันไม่ค่อย ต่อพลังเอาแวงไม่ค่อยมีเท่าไหร่เพราะว่าวิงก้ามันก็ boost มันก็จะเก่งแค่เมื่ออยู่กับบัตเตอร์เบดอย่างนี้ แต่ว่าถ้าเกิดเอานกมาไว้ข้างหลังมันก็จะพลังต่ำไปหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดคุณอยากจะ buff พลัง rear guard เต็มที่ก็ counter blast หนึ่ง tap โยน 5,000 ให้สองข้างอย่างนี้หรือโยน 5,000 ให้แถวหน้าสองตัวอย่างนี้เพราะมันโยน van ไม่ได้คลิปที่แล้วผมพูดผิด ผิดไปเยอะเลยเลยต้องทำคลิปแก้อย่างที่เห็นนี่แหละ นะครับ เพราะฉะนั้น เวลา ride เป็น Unfed Early ส่วนใหญ่ก็เลยจะยัด force ให้ van เพราะว่า Unfed Early ไม่มีเทคเพิ่มพลังให้ตัวเอง มันแค่เรียกบัตเตอร์เบดออกมาชี้บัตเตอร์เบดบวกหมื่น turn หนึ่งแล้วก็จบ พอเข้าอีก turn หนึ่งปุ๊บ มันก็จะไม่มีเทคอะไรใดๆทั้งสิ้น เพราะงั้น แวะถ้าเกิดไม่มี force อย่างเงี้ย แล้วเอาอะไรก็ได้มา boost มันก็จะตีแค่แบบ19,000 21,000ประมาณนี้มันก็ตีไม่แรงเท่าไหร่ เมื่อเจอฝ่ายตรงข้ามที่แบบ เล่นยัดแต่ force ใส่ van เงี้ยจะเสียเปรียบค่อนข้างเยอะขณะที่ ถ้าเกิดเรายัด force ให้ rear โอเค มันก็ rear มันเก่งก็จริง แต่ปัญหาคือเราก็ต้อง call rear ลงมาเรื่อยๆ เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามก็คุณจะไม่ปล่อยให้ rear ที่มี force ยืนอยู่นานๆเท่าไหร่อยู่แล้วเพราะงั้น สำหรับถ้าแค่เล่นด้วย Trial Deck เนี่ยแนะนำว่าเอา force ยัด van ไปเถอะครับ ดูมันจะ work สุดละ ยกเว้นแต่แบบถ้าเกิดเป็น ride 2คุณ ride เป็น Unfed Early ตัวที่ 2 ไม่ได้หยิบมา ride เป็น Unfed Early ตัวที่ 2 ได้ gift เพิ่มอีกใบหนึ่ง อันนี้คุณอาจจะยัด rear ก็ได้ นั่นแหละ เพราะว่าเอาจริงๆ คือช่อง van มันก็ไม่ได้มีเทคอะไรเป็นพิเศษนะ มันไม่เหมือนกับตัว Overlord เพราะงั้นพลังเยอะก็ใช่ว่าจะกด ใช่ว่าจะใช้เทคอะไรเพิ่มเติมได้ก็อาจจะแบ่งมายัด rear ก็ได้อย่างนี้ หรือถ้าคุณซาดิสคุณก็จะยัด van เพิ่มเข้าไปอีกให้ van มันตีแรงขึ้นเรื่อยๆ จนเขาต้อง perfect guard ตลอดเวลาก็ได้ อันนี้แล้วแต่ละกัน นะครับแต่แนะนำว่า ride แรกนี่ก็ยัด van ไปก่อนเถอะ เพราะว่า Unfed Early มันไม่มีเทคอะไรจริงๆนั่นเอง ใน turn ที่ใช้ Unfed Early นะครับ คุณจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรให้ต่อพลังมากแล้ว เพราะว่าบัตเตอร์เบดบวกหมื่นสมมุติบัตเตอร์เบดบวกหมื่นก็จะยืน20,000บวกวิงกันเป็น28,000บวกอีก5เป็น33,000นั่นเอง ก็ถ้าเกิดคุณอยากให้บัตเตอร์เบดมันเก่งสุดๆตามเนื้อเรื่องไปเลย คุณก็ยัด force เข้าไปมันก็ตี43,000ใช่ไหม หมื่น20,000 28,000 33,000 43,000ใช่ ถูกละ ก็จะประมาณนี้นะครับ เท่านั้นเองมันก็จะต่อพลังกันอยู่ประมาณนี้ หรือไม่อย่างนั้นถ้ามันลงบัตเตอร์เบดไปได้จริงๆ คุณก็ลงอะไรก็ได้มาต่อพลังไปก็ได้ เพราะว่า skill ของ Unfed Early มันบวกพลังให้แค่ turn เดียวเท่านั้นเอง นะครับ มันก็จะเป็น turn ที่คุณก็ต้อง ทุ่มนิดนึงเพื่อที่จะบุก แล้วใช้ให้คุ้มก่อนที่บัตเตอร์เบดจะโดนตีตาย เพราะว่าฝั่งตรงข้ามก็คงจะไม่เก็บมันไว้นานนะโดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดมัน เหยียบ force อยู่อย่างนี้ด้วย นะครับ ในส่วนของอีก 2 ตัวนะครับ Stardike กับจารอนก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ เพราะว่ามันแค่มีเทคเมื่ออยู่ rear แล้วตี vanguard ถ้า rear เรามี 3 ใบหรือมากกว่าบวก 5,000 ก็เป็นตัวตีบวกพลังเฉยๆ เต็มที่ก็อาจจะแค่ยืนกับอันลิน อย่างนี้ถ้าใช้ skill ของอันเลนเรียกมันลงมามันก็จะต่อพลังได้เยอะขึ้นมันก็จะเป็น11บวก10 11บวก15เป็น26ถ้าเป็นในเคสของ Star Drive มันจะเป็นเท่าไหร่วะ18บวก11เป็น29มันก็จะตีแรงหน่อยซึ่ง ใช้อันเลนต่อกับ Star Drive จะดีที่สุดถ้าคุณไม่ห่วงกิฟมันแค่นั้น เพราะ Star Drive ปกติมันจะตี 13,000 ซึ่ง van ตอนนี้ยืนเต็มที่คือยืน 13,000 มันก็จะตีแบบขอการ์ดเยอะขึ้นอยู่แล้วถ้าบวกกับอันเลนเข้าไปอีกมันอันเลนมันก็จะคล้ายๆกับเป็นตัว boost หมื่นนั่นแหละ boost 11,000ถ้าเกิดใช้ text ของมันก็จะอยู่ได้ turn หนึ่ง boost 11,000 turn หนึ่งมันก็จะตีเท่าไหร่ โดยปกติ11บวก13เป็น24บวก5เป็น29อยากให้แรงขึ้นก็อาจจะยัด force เพิ่มใช้เทคนกเพิ่ม บวกไปหน้าหลัง อย่างนี้เป็นต้น ก็ประมาณนี้ในส่วนของ combo นะครับส่วนเกลาตินมันไม่มีเทคมันแค่เป็นตัวไม่มีเทคที่มี shield หมื่นเฉยๆเพราะงั้นก็จะเป็นตัวที่ใช้ แห่ต้นเกมได้โดยที่ไม่ต้องรู้สึกเสียดายมากนักเพราะว่าถ้าเกิดเขาตีสวนมาก็โดดไปเสพการ์ดหมื่นมันก็การ์ดค่อนข้างเยอะอยู่ นั่นเองก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ combo สำหรับ basic combo ของ Standard นะครับในส่วนของพรีเมียมผมจะเอาไว้พูดถึงทีหลัง หลังจากได้ลองจัดพรีเมียมก่อนเพราะว่าตอนนี้คือยังไม่ได้ลอง นะครับ แล้ว combo มันจะเยอะด้วยเพราะฉะนั้นก็คิดว่าคงจะอธิบาย combo ของพรีเมียมในตอนที่จัด deck เสร็จเรียบร้อยแล้วเลยทีเดียว นะครับ จริงๆก็นึกว่าจะต้องเล่นแต่ Standard แล้วล่ะแต่ปรากฏว่าพี่ปั้นกับต้าเนี่ยเขาเริ่มหา deck พรีเมียมมาเล่นแล้วก็ดีเหมือนกัน เพราะถ้าที่ผมลองอะผมรู้สึกว่าพรีเมียมอะตอนนี้เล่นสนุกกว่า เพราะว่า Standard ตอนนี้มันยังจืดๆอยู่เดี๋ยวต้องรอดูตอน BT 01 ออกอีกทีหนึ่งว่า Standard มันจะมีลูกเล่นอะไรเพิ่มขึ้นบ้างเพราะว่าตอนนี้มันยังมีแค่ TD มันก็จะเป็น deck จืดๆอะไรของมันนั่นแหละ นะครับโอเคสำหรับครั้งนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ คลิปแก้ไข ไม่รู้พูดอะไรผิดไปอีกหรือเปล่าไม่น่าเลยมั้ง ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ